นี่คือการติวเข้มเก็งข้อสอบภาคกกพ.เรื่องเงื่อนไขภาษากับอาจารย์สมบัติติวเตอร์มหาชนครับ นักศึกษาครับเงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไขที่ยาวมากเลยครับเต็มหน้า เต็มหน้าครับ เพราะฉะนั้นนะครับการแก้เงื่อนไขประเภทนี้หลายคนนะครับพอเห็นเงื่อนไขปั๊บไม่ทำเลยครับ เพราะว่าไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร เมื่อติวเข้มกับอาจารย์สมบัติผ่าน DVD ชุดนี้ ท่านสามารถที่จะทำข้อสอบประเภทนี้ได้ครับและข้อสอบประเภทนี้ผมตั้งชื่อมาว่าข้อสอบประเภท15อย่าง นั่นก็หมายความว่าข้อสอบประเภทนี้นำไปออกข้อสอบบ่อยเหลือเกินครับเป็นการจัดชั้นหนังสือ15เล่มที่แตกต่างกันก็มีหนังสือจิตวิทยาวัดผลการศึกษาชีววิทยาเคมีฟิสิกส์นิทานสารคดีคณิตศาสตร์ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ บริหารงานบุคคลศาสนากีฏวิทยาและก็พืชสวนและพืชไร่ครับ หนังสือทั้ง15เล่มข้างบนเนี้ยจัดไว้3ชั้นซึ่งติดกันแต่ละชั้นมี5ช่องแต่ละช่องวางได้หนังสือ1เล่มรายละเอียดก็จะบอกว่า สารคดีวางติดอยู่บนหนังสือภูมิศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆ ทีนี้นะครับ เงื่อนไขนะครับที่อยู่2บรรทัดบนนะครับแดด2แดดบนนะคือแดดที่1นะครับกับแดดที่2เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเงื่อนไขทั่วไปซึ่งเราจะต้องนำมาทำเป็นข้อมูลในเชิงของตารางมั่งหรือวงกลมมั่งหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ง่ายต่อการแก้ไขปัญหาครับเรายกมาไว้ดังนี้หนังสือมี15เล่มครับแล้วก็15เล่มเนี่ยจะถูกจัดไว้ใน3ชั้นนะครับไว้ในตู้3ชั้นซึ่งอยู่ติดกันนะครับแล้วก็แต่ละชั้นมี5ช่องแต่ละช่องวางได้1เล่มให้นักศึกษานึกถึงล็อกเกอร์และกัน ล็อกเกอร์ที่มี3ชั้นนะแต่ละชั้นมี5ช่องก็3คูณ5ได้15ก็ใส่ช่องละ1เล่มได้ครับ ให้นึกถึงล็อกเกอร์ล็อกเกอร์อย่างนี้ครับ เป็นล็อกเกอร์อย่างนี้ครับก็คือมีชั้นเลยครับ ก็มีชั้นล่างครับชั้นกลางแล้วก็ชั้นบน แต่ละช่องนี้เขาให้เป็นช่อง1นะครับช่อง2ตรงช่องที่3ก็ให้เป็นช่องกลางแล้วก็ช่องที่4แล้วก็ช่องที่5ครับ เราก็จะนำหนังสือนะครับทั้ง15เล่มข้างบนนี้มาวางไว้ในช่องต่างๆเหล่านี้นะครับวางไว้ช่องต่างเหล่านี้ ไม่มีทางซ้ำกันเพราะว่าหนังสือนั้นวางได้ช่องละ1เล่มเท่านั้นเราไปดูครับเราจะใช้ข้อมูลไหนต่อไปนั่นเอง ข้อมูลที่เราใช้ต่อไปนั้นนะครับก็คือข้อมูลไหนครับเนี่ยสารคดีวางไว้ช่องกลางชั้นกลางครับนี่นะครับ เราใช้ข้อมูลตรงนี้เองครับ หนังสือสารคดีวางไว้ที่ชั้นกลางช่องกลางซึ่งอยู่ใต้และติดหนังสือเคมีเราก็ยกมาครับ สารคดีวางไว้ที่ช่องกลางตรงไหนครับช่องกลางตรงนี้ครับชั้นกลางคือตรงนี้ครับ นี่สารคดีครับแล้วก็บอกว่าซึ่งอยู่ใต้และติดกับหนังสือเคมีเคมีอยู่ไหนครับ หนังสือสารคดีเนี่ยมันอยู่ใต้นะใต้เคมีนะแต่อยู่ติดกันเพราะนั้นเคมีจะอยู่บนหรืออยู่ล่างครับ เคมีจะอยู่บนหรืออยู่ล่างครับสารคดีครับ แต่อยู่ติดกันแน่นอน แล้วเขาบอกว่าหนังสือสารคดีวางไว้ที่ช่อง ชั้นกลางช่องกลางนี่ครับตรงนี้แล้วก็ซึ่งอยู่ใต้และติดกับหนังสือเคมีสารคดีเนี่ยอยู่ใต้หนังสือเคมีแล้วอยู่ติดกันอย่างนี้ครับ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้ว ฟังไปเรื่อยๆครับ เรามาดูต่อไปเลยนะครับ ว่า เราจะวางหนังสือประเภทใดอีกครับ ตรงนี้เราเลือกใช้นะครับที่ข้อนี้นะหนังสือประวัติศาสตร์วางไว้ที่ชั้นล่างช่อง 4ซึ่ง วางติดกับหนังสือนิยายนิทานครับ เรามาวางครับหนังสือประวัติศาสตร์วางไว้ชั้นล่างช่อง 4ตรงไหนเอ่ยชั้นล่างช่อง 4ชั้นล่างเลยนะนี่ชั้นล่างครับไล่ไปไล่ไปช่อง 4ตรงนี้ประวัติศาสตร์ครับ เขาบอกวางอยู่ติดกับหนังสือนิทานอ้าวแล้วติดอยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่างละเอาด้านล่างไม่ต้องพูดด้านล่างไม่มีละด้านบนหรือด้านซ้ายด้านขวาไม่รู้เราก็ไว้3ทิศทางเลยนะครับถูกไหมก็มีทั้งนิทานอย่างเงี้ยวางไว้อย่างเงี้ยนะครับรอบทิศทางดีนะไม่วางข้างล่างอีกอ้าวทำไมไม่วางข้างล่างเพราะข้างล่างเนี่ยไม่มีชั้นวางละอ่ะไม่เป็นไรก็วางกันไว้อย่างนี้แหละครับ เราก็ไปดูต่อครับนะดูต่อนะก็ไปดูต่อครับ เราไปเลือกต่อไปนี่นะครับนะก็เลือกที่หนังสือฟิสิกส์อยู่ติดกับหนังสือ อยู่ติดและบนหนังสือประวัติศาสตร์ไม่น่าจะยากเราไปเลือกครับฟิสิกส์เนี่ยอยู่ติดและอยู่บนหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือประวัติศาสตร์อยู่นี่ฟิสิกส์ต้องอยู่ด้านบนเอ้าเรามีนิทานอยู่แล้วคือนิทานที่ทำตัวแดงวงเล็บไว้อย่างนี้เนี่ยเรียกว่ายังไม่ชัวร์ยังไม่แน่นอนเพราะนั้นเนี่ยใส่วงเล็บไว้ก่อนนะถ้าชัวร์แล้วให้ใส่ตัวสีฟ้าครับ ฟิสิกส์นะครับอยู่ติดแล้วก็อยู่บนประวัติศาสตร์ครับเอานี่ตรงนี้แหละครับติดเลยบนเลยนี่ฟิสิกส์อยู่ตรงนี้โอ้สบายมากครับเอาต่อไปนะ ต่อไปครับเราก็มาใช้นะครับ บรรทัดล่างสุดเลย หนังสือพืชสวนวางไว้ช่องเดียวกับหนังสือฟิสิกส์เอาละสินำตรงไหนครับ หนังสือพืชสวนวางไว้ช่องเดียวช่อง4ช่อง4เนี่ยใส่หนังสือได้3เล่มแต่วางไปแล้ว2เล่มคือฟิสิกส์กับประวัติศาสตร์เพราะนั้นพืชสวนนี่นะครับวางไว้ช่องเดียวกับฟิสิกส์พืชสวนก็ต้องวางไว้บนฟิสิกส์อย่างนี้สิสบายเรียบร้อยแล้วครับ เราดูต่อไปนะ ต่อไปนั้นเราใช้วงเล็บนี้ครับ หนังสือสารคดีวางไว้ติดและอยู่บนหนังสือภูมิศาสตร์ หนังสือสารคดีวางไว้ติดและอยู่บนหนังสือภูมิศาสตร์ เอ้า แล้วภูมิศาสตร์อยู่ตรงไหนล่ะครับ สารคดีเนี่ยนะครับเขาจะวางไว้ติดและอยู่บนหนังสือภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์อยู่ตรงไหนครับภูมิศาสตร์นั้นนะครับ อยู่ติดกับสารคดี สารคดีเนี่ยวางไว้ติดนะแต่บน หนังสือภูมิศาสตร์สารคดีจะอยู่บนหนังสือภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์ก็มาแทนช่องนิทานเนี้ย ทันไหมครับ ก็คือหนังสือภูมิศาสตร์เนี่ยอยู่ใต้หนังสือสารคดีนั่นเองก็วางไว้ตรงนี้ครับ เราไปดูต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับเมื่อเราได้แล้วเหลือได้พอสมควรแล้วนี่นะ เราไปดูต่อไปนะครับ ว่าเราจะเลือกบรรทัดไหนมาทำ บรรทัดที่เราจะเลือกมาทำนั้นนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมีอยู่3บรรทัดที่เหลือจริงไหมเราก็นำมาทั้งหมดเลย นำมาใช้ เรามาเลือกนะครับว่าเราจะเลือกบรรทัดไหนขึ้นมาก่อน เราเลือกบรรทัด ข้างล่างสุดดีไหมหนังสือจิตวิทยาและหนังสือวัดผลวางไว้ช่องที่5นี่คือช่องที่5ก็นำมาวางไว้ วางไว้ก็ไม่รู้จะไปไหนโอ้แปลกดีครับจิตวิทยากับวัดผลทางการศึกษาเนี่ยเป็นหนังสือ2เล่มที่จะต้องวางในช่องที่5ช่องที่5เนี่ยนะครับมีเหลืออยู่2ชั้นนะครับคือชั้นบนกับชั้นกลางเพราะฉะนั้นจะวางหนังสือ2เล่มนี้ได้แต่เขาไม่ได้บอกว่าจิตวิทยาอยู่บนวัดผลอยู่ล่างหรือว่าวัดผลอยู่บนจิตวิทยาอยู่ล่างครับเอาวางก็กึ่งกลางนี่แหละกึ่งกลางถูกไหมวางไว้อย่างนี้ เอาเราใช้ต่อไปก็คือบรรทัดข้างบนดูนะ หนังสือบริหารงานบุคคลวางไว้บนนะครับและ หนังสือบริหารงานบุคคลวางไว้ชั้นบนเหมือนหนังสือกีฏวิทยานะครับนะวางไว้ข้างบนเลยใช่ไหมครับนะกีฏวิทยาวางไว้ข้างบนเลย กรณีอย่างนี้นะครับนะเราไปดูครับเราจะวางหนังสือบริหารงานบุคคลไว้เอ้าเดี๋ยววางขึ้นไป วางไว้นะครับ ชั้นบนเหมือนหนังสือกีฏวิทยาชั้นบนคือชั้นบนนี่นะครับตรงเนี้ยนะครับที่เหลือชั้นบนเนี่ยแต่ชั้นบนเนี่ยมันเป็น2ช่องคือช่อง1กับช่อง2เอาไปวางไม่เป็นไรอย่าไปคิดมาก วางอยู่ชั้นบนไม่ได้วางอยู่ชั้นกลางวางอยู่ชั้นบนทั้ง2เล่มบริหารงานบุคคลกับกีฏวิทยาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นกลางกับชั้นล่างเอาไว้ก่อนครับนะเราไปดูนะครับหนังสือต่อไปนี้นะครับก็คือหนังสือคณิตศาสตร์และก็หนังสือชีววิทยาวางไว้ช่องแรกช่องแรกอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ช่องแรกครับ คณิตศาสตร์กับชีววิทยาวางไว้ช่องแรกช่องแรกเหลือ2ชั้นคือชั้นกลางกับชั้นอะไรครับชั้นล่างก็วางไว้อย่างนี้แหละก้ำกึ่งอย่างนั้น ชัดเจนไหมครับก้ำกึ่งแล้วก็หมดเรียบร้อยครับ ก็คือหมดเรียบร้อยนะครับในเงื่อนไขแต่ว่าช่องเนี่ยมันเหลือพอช่องมันเหลือเรามาเช็คหนังสือว่าหนังสืออะไรมีบ้างแล้วจิตวิทยาวัดผลมียังตรงไหนครับ จิตวิทยาอยู่นี่วัดผลมีแล้วใช้ได้ชีววิทยามียังชีววิทยาเคมีชีววิทยามีเคมีมีเอาผ่านฟิสิกส์กับนิทานมีไหมฟิสิกส์อยู่ตรงไหนฟิสิกส์อยู่ตรงเนี้ยนิทานอยู่ตรงเนี้ยผ่านแล้วก็สารคดีกับคณิตศาสตร์สารคดีผ่านคณิตศาสตร์ผ่านนะครับ แล้วภูมิศาสตร์กับประวัติศาสตร์ละครับภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ผ่านนะครับมีละบริหารงานบุคคลกับศาสนาบริหารงานบุคคลมีแล้วแต่ศาสนายังไม่มีมีบริหารงานบุคคลกับกีฏวิทยาครับศาสนาไม่มีพืชสวนกับพืชไร่ละครับ พืชสวนมีแล้วแต่พืชไร่ยังไม่มีอ้าวเหลือ2เหลือหนังสือ2เล่มก็คือศาสนากับพืชไร่ช่องก็เหลือ2ช่องแต่ไม่รู้จะลงช่องไหนเอาไว้ลงก้ำกึ่งอย่างนี้ศาสนากับพืชไร่ครับครบถ้วนสมบูรณ์มีช่องที่งงๆอยู่ทั้งหมด1ช่อง2ช่อง3 4 5 6 7 8งงถึง8ช่องไม่เป็นไรเราลงถูกต้องแล้วแต่เพียงแต่ว่ามันก้ำกึ่งเท่านั้นเองนำไปตอบคำถามอย่างนี้นะครับคือข้อสอบที่นำมาออกในปัจจุบันนี้ครับ เราไปตอบคำถามเลยคำถามนะครับในข้อแรกนะครับมี2ข้อสรุปข้อสรุปที่1นะครับหนังสือพืชไร่เนี่ยวางไว้ชั้นล่างครับพืชไร่อยู่ไหนพืชไร่อยู่ไหนพืชไร่อยู่ตรงนี้วางไว้ชั้นล่างไหมเอาจะไปรู้เหรอครับตรงนี้เองพืชไร่ครับไม่รู้วางไว้ชั้นกลางหรือชั้นล่างกันแน่ที่บอกหนังสือพืชไร่วางอยู่ชั้นล่างตรงนี้จึงบอกว่าสรุปไม่ได้ นะครับ แล้วข้อสรุปที่2ล่ะหนังสือชีววิทยาวางติดกับสารคดีชีวะอยู่ไหนชีวะอยู่นี่นะครับแล้วสารคดีล่ะสารคดีอยู่นี่ติดกันตรงไหนไม่มีวันจะติดกันได้เลยเพราะว่า หนังสือชีววิทยานั้นจะต้องวางอยู่ช่องที่1ในขณะที่สารคดีวางอยู่ช่องกลางไม่มีทางติดกันที่บอกว่ามันติดกันผิดนะครับ เมื่อมันผิดอย่างนี้ก็ไปตอบนะฮะ ข้อสรุปที่1บอกว่าไม่สามารถสรุปได้ว่าถูกหรือผิด ข้อสรุปที่2บอกว่าผิดอย่างนี้นะครับตอบข้อ1ไม่ได้เพราะข้อสรุปทั้ง2ถูกตัดทิ้งไปข้อสรุปทั้ง2ผิดก็ตัดทิ้งไปข้อสรุปทั้ง2ไม่สามารถสรุปได้ว่าถูกหรือผิดก็ตัดทิ้งไปก็เหลือข้อ4เป็นคำตอบที่จะต้องเลือกครับเพราะว่า ผลการสรุปแตกต่างกันจึงเลือกข้อ4ครับไม่มีตัวเลือกใดถูกต้องนั่นเอง